พอดีแม่เกียงโทรกลับมา เล่าให้เขาฟังแล้วเขาได้ยินขาวผ่องมันร้องแอ้วน้อง สงสัยเจ็บฉี่ปวดฉี่แน่เลยอะไรเงี้ยต้องบีบฉี่นะถ้าไม่บีบฉี่เขาตายได้นะแมวเชิงกรานแตกอ้าวทำไง แกก็ถามว่าไม่มีเงินใช่ไหมเขาบอกว่า แถวนั้นมีคลินิกไหมเดี๋ยวแม่ช่วยแกก็โอนเงินมาให้1,000นะผมก็เลยพาไปที่ Number One ราม2นี่แหละ เขาคุณหมอคิด300นะ สองทุ่มครึ่ง นะเขาปิด 3 ทุ่ม แล้วก็เล่าให้คุณหมอฟังคุณหมอเลยถ้างั้น มาบีบก็ได้นะคุณหมอคิดเหมาให้450ผมก็เลยถามว่าแล้วถ้าเกิดเอาแผ่นซับมาเองนะครับคิด420ผมก็ยกห่อแผ่นซับไปเนาะ คุณหมอก็จะสอนผมไง 9 โมงเช้าก็พาไป 8 โมงครึ่งกับ 9 โมงอ่ะ ลองไปทำงานสายหน่อยอ่ะ อันนี้นะคุณพ่ออยู่ตรงนี้นะ ผมก็ลองจับไม่เจอ หาถุงฉี่ไม่เจอกระเพาะปัสสาวะ เพราะขาวผ่องอ่ะเขาไม่อึไม่ฉี่มาเป็นอาทิตย์แล้วไง มันก็เต็มท้องเลยนะครับแบบท้องเขาบวมเป่งเลย เหมือนมีลูกโป่งลูกใหญ่แล้วเราต้องไปคำผ่านลูกโป่งลูกใหญ่เพื่อไปเจอกระเพาะปัสสาวะลูกเล็กข้างในอ่ะคือมันคำไปมันเป็นน้ำมันเป็นแก๊สเป็นอะไรอ่ะคุณหมอ ขนาดหมอเขาบีบอะครับหมอเขายังคำหาของขาวผ่องเนี่ย นานเลยนะ 2-3 นาทีเลยนะคำแล้วคำอีกกว่าจะเจอแต่พอบีบก็เอาบีบได้ วันแรกก็ไม่ได้420ผ่านไป ตกกลางคืนผมก็กลับฟิตเลย คุณไปบีบที่คลินิก 9 โมง บ่ายโมงแล้วก็ สองทุ่มครึ่ง พอรอบดึก วันหนึ่งมันต้อง4 รอบนะพอ 4-5 ทุ่มเพราะว่าอะไรเพราะว่า แมวเด็กกระเพาะปัสสาวะจะเล็ก เก็บฉี่ได้ไม่เยอะนะครับต้องบีบบ่อยทีกว่าแมวโตแมวโตอย่างพี่อ้วนเนี่ยบางคนเขาบีบแค่เช้ากับเย็นก็ได้นะก็พอ ถ้าบีบได้หมด ทีนี้ก็ทำไงผมก็นั่งบีบ วันแรกผมนั่งบีบตั้งแต่ 5 ทุ่มจนถึงตี 1ไม่ได้ไม่เจอไม่นะผมจนเครียดเลยนะทำไงวะ ทำไมทำไม่ได้วะ จนสุดท้ายก็ ตัดสินใจตอนตี 2กว่าแต่ตี 3แล้วมั้ง เอาขาวผ่องไปที่โรงพยาบาลสัตว์ ที่เปิด24 ชั่วโมงเนาะให้เขาบีบฉี่ให้ โดนมี600ค่าธรรมเนียม400ค่าบีบฉี่200พอวันที่2ก็ไปที่ number one อีก ก็ให้เขาสอนให้อีกอ่ะ เขาก็จะบีบฉี่ให้ดูก่อนแล้วให้ผมบีบลองดู เราก็ต้องรีบไปทำงานเนาะ ช่วงเที่ยงก็ยิ่งเวลาน้อยใหญ่ ช่วงเย็นก็มีเวลาเยอะหน่อยก็ไม่ค่อยเครียดมาก ด้วยความที่ลนลานนี่แหละมันเลยหาไม่เจอนะลนไงไม่ได้แบบยิ่งเบอร์อ่ะ วันที่2ก็ไม่ได้ 4 ทุ่มวันที่2เนี่ยแหละผมก็เลยเอาว่ายังไงก็ต้องทำให้ได้ไหม คำไปคำไปหลับตาคำเลยอ่ะคำหา จนมันเจอปุ๊บมันบีบได้ไหมผมก็บีบ ได้เสร็จดีใจมากเลยบีบได้ละพอตอนเช้ามาก็7 โมงเช้าเลยมาบีบอ่ะกะว่าถ้าถึง8 โมงกว่าบีบไม่ออกก็จะพาไปคลินิกเหมือนเดิม ประมาณ20 นาทีถึง30 นาทีนะครับครั้งแรกๆที่ผมบีบถึงจะหากระเพาะปัสสาวะเจอ คำอยู่15 นาที20 นาทีเนี่ยเราบีบออกโอเค บอกว่าก็บีบได้อีกนะก็ดีใจอ่ะพอตอนเที่ยงก็บีบได้ทีนี้ก็เลยบีบได้มาตลอด จากนั้นน่ะ ก็แวะไปขอบคุณที่คลินิกแล้วบอกเขาอ๋อผมบีบได้แล้วครับคุณหมอคุณหมอก็ดีใจนะคุณหมอใจดี ดีใจมากเลย บีบอยู่ได้2 อาทิตย์เนี่ยก็ได้ไปผ่าตัด พอผ่าตัดเสร็จก็เฮ้ยฉี่เองได้อึเองได้เว้ย กลายเป็นขาวพองเป็นยองใยทุกวันเนี่ย นะ ยังไปไล่กัดกับ ตัวดำอยู่เลย มันไม่ใช่เล่นกันแล้วครับเนี่ยมันไล่ปั๊บเลยละ แต่ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าขาวพองทำมันแล้ว เดี๋ยวคงหายแหละ ท้องเสียก็เดี๋ยวกินยาเม็ด8 วันนะนี่กินมา2 วันละ ก็ไม่มีซึมเพิ่ม ไม่มีไข้กินปกติก็ปล่อยเขา คงไม่ได้เป็นอะไรหรอกเพราะว่าอืดเขาก็ไม่ได้เป็นมูกไม่ได้เหม็นมากขนาดนั้นไม่เหม็นคาว มีแรงดีด้วยเยอะด้วย โอ้พี่อ้วน โทรศัพท์มันไม่ดีนะครับสัตว์มัน ตั้งแต่เลี้ยงแมวมาเนี่ยมันตกไป4 ครั้งจอแตกไป4 รอบล่าสุดก็เพิ่งเมื่อ2 อาทิตย์